ครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่สามแยกบ้านม่วงอำเภอน้ำปาดนะครับกับร้านภูมิใจมินิมาร์ทนะครับวันนี้เราอยู่กับท่านสจประจวบครับสวัสดีครับท่านสจครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเรามาพบกับท่านสจประจวบนะครับร้านภูมิใจมินิมาร์ทเป็นอีกหนึ่งร้านที่เข้าโครงการคุ้มจริง by Friday นะครับในส่วนของการเลือกซื้อสินค้าล่ะครับทาง Friday ได้ช่วยตรงไหนแนะนำอะไรยังไงบ้างครับ
ก็เริ่มต้นจริงๆก็ต้องอาศัย Friday นั่นแหละนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้จะขายอะไร แต่ก็ได้รับคำแนะนำว่าต้องดูในชุมชนว่าเขาสินค้าเนี่ยเขาต้องชุมชนเนี่ยเขาต้องการอะไร เขาอ่าเขาจะซื้อของเราเนี่ยนะครับ เขาต้องการจะซื้ออะไรบ้าง ใช้อะไรบ้างอะไรเนี่ย
ครับ
ก็เราก็จริงๆเราต้องสำรวจบ้างนะครับต้องสำรวจต้องสอบถามต้องดูด้วย
ครับผม
แล้วเราอยู่ในชุมชนเนี่ยเราก็รู้ครับรู้ว่าเขาใช้อะไร รู้แม้กระทั่งว่าใช้น้ำปลาเขากินน้ำปลายี่ห้ออะไรเนี่ยรู้รู้หมดนะครับ
ครับ
ปลาร้าเนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ยโอ้โดยเฉพาะปลาร้านี่ขายดีแถวนอกๆเนี่ยเราเราเราใช้ปลาร้าปรุงอาหารกัน
ครับ
เราจะรู้เองว่านานๆเข้าเนี่ยเขาเขาใช้อะไรบริโภคอะไรไม่ว่าจะเป็นของใช้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องครัวเครื่องอะไรต่างๆนะครับเขาก็ส่วนมากเขาเคยใช้อะไรเขาก็จะใช้อันนั้นแหละนะครับสินค้านั่นขายไม่ดีเขาใช้อะไรนะครับเขาก็จะเอามาวางให้เราอย่างละไม่มากหรอกนะครับอย่างไม่มากเริ่มต้นเนี่ยนะท่านอย่าไปเอามาลงมามากลงมาโดยเฉพาะขนมพวกนมพวกอะไรเนี่ยอย่าอย่าเอาลงให้มากเพราะซึ่งซึ่งของเราเนี่ยมันหมดอายุ
ครับ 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 ครับบะหมี่
อืมพวกหมี่พวกอะไรเนี่ยนะ
ใช่
หมดอายุเร็วถ้าเราขายภายในหนึ่งเดือนนั่นต้องขายให้ได้หมด
ครับ
ถ้าขายไม่หมดนี่ว่ามันหมดอายุ
ซื้อมาขายไป
นะครับ ต้องซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป
ครับผม
ครับเดี๋ยวนี้มันสะดวกอะครับไม่จำเป็นจะต้องซื้อมาไว้เยอะๆหรอกสินค้าแต่ขอให้มีหลากหลายขอให้มีครบตามที่เขาต้องการกันแล้วกัน
ครับ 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 ครับแล้วในส่วนของการใช้โปรแกรมล่ะครับท่านครับเพราะว่าที่นี่เห็นใช้โปรแกรมด้วยเนาะ Friday มาช่วยเรื่องของระบบโปรแกรมอย่างไรบ้างครับ
โปรแกรมเนี่ยนะครับผมว่าถ้าถ้าเราสะดวกนะครับถ้ามีความพร้อมที่จะใช้เนี่ยมันก็ดีเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันจะทำให้เรารู้เรามีสินค้าอยู่ในสต็อกอยู่ในร้านเราเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่นะครับเขามันจะสรุปให้เราเป็นวันวันวัน
ครับ
ได้โปรแกรมนี่ทาง Friday เขาก็มาดูแลในเรื่อง Friday ทำทำโปรแกรมให้ทำราคาสินค้าให้ว่า
ครับ
สินค้าแต่ละประเภทเนี่ยจะต้องจำหน่ายราคาชิ้นเท่าไหร่ก็ติดสติ๊กเกอร์ติดอะไรให้
ครับ
ก็มาช่วยรุมกันดูแลเราประจนร้านค้าเรานี่คือถ้าถ้า Friday เข้ามาดูแลเนี่ยมันจะทำให้เรา อ่า คือเขาปล่อยมือเราได้เลยเพราะวางเขามาวางระบบให้เราเสร็จหมด
ครับ
แล้วก็เราก็ขายเองทำเองได้ไม่เข้าใจก็ถามถามได้
ได้
ครับติดต่อกันได้ง่ายๆนะครับไฟเดย์อยู่ใกล้ๆครับ
<laughs> ครับผมติดต่อกันได้ง่ายนะ ครับ แล้วจะแนะนำร้านค้าที่สนใจเรื่องโปรแกรมอย่างไร ข้อดีข้อเสียอย่างไร หรือว่าจำเป็นต้องใช้ไหม
เรื่องโปรแกรมเนี่ยมันมันไม่จำเป็นเสมอไปหรอกนะครับถ้าอย่างที่ผมพูดแล้วว่าถ้าเราพร้อมเนี่ยเราก็ใช้ได้ถ้าไม่พร้อมก็ใช้เครื่องคิดเลขได้ครับมันเขาไม่ว่าหรอกครับ
ครับ ครับ
ดีซะอีกไม่ต้องหมดตังค์จริงโปรแกรมมันก็มีราคาสูงกันนะ
ครับผม
นะครับก็ไม่จำเป็นมากหรอกครับแต่ถ้าพร้อมก็ก็ก็ได้
ครับ ครับ แล้วในวันที่เปิดร้านวันแรก Friday มาช่วยทำโปรโมชั่นอะไรบ้าง มีอะไรมา support ร้านบ้างครับ
โอ้โหเปิดกันวันแรกนะครับสนุกสนานมีรถแห่มีเจ้าหน้าที่มีพนักงานของ Friday เนี่ยมาช่วยกันเยอะเลยนะครับก็จัดโปรโมชั่นสินค้าอ่าก็มีลูกค้ามาซื้อกันโอ้โหยอดจำหน่ายสูงนะครับ
ครับ ครับ
จำหน่ายสูงขายดี
ครับ
ขายดีนะครับก็ขอภาวนามันขายดีเหมือนวันแรกๆนั้นไปตลอดก็แล้วกันก็มีสินค้าที่มาจัดโปรโมชั่น
ครับ ของของแถมของแถม
ก็แถมของแถมเยอะแยะเลยครับมีของแถมเยอะแยะเลยนะครับ
ครับวันนั้นต้องของแถม ครับ
ถ้าร้านค้าใดสนใจที่จะให้ Friday ไปจัดให้วันแรกก็ครับจัดโปรโมชั่นได้เต็มที่เลยครับยอดขายสูงแน่นอนครับ
ครับนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่เราได้ทำการเปิดนะครับในส่วนของร้านท่านสจประจวบนะครับสามแยกบ้านม่วงอำเภอน้ำปาดนะครับสำหรับใครที่อยู่แถวนี้นะครับมาใช้บริการกันได้นะครับและผมขอนะครับในส่วนของร้านค้าใดนะครับที่สนใจจะปรับภาพลักษณ์ร้านค้าทางห้าง Friday เราก็มีการบริการปรับภาพลักษณ์ร้านค้าให้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณท่านสจประจวบมากๆครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ